ก็วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยานะครับก่อตั้งมาแล้ว6 ปีด้วยกันนะครับจาก ความรักแล้วก็ความ ที่ชุมชนเนี่ยอยากจะให้มีวงดนตรีที่สามารถแสดงในงานของอำเภอของชุมชนอย่างเงี้ยครับเลยทางด้านชุมชนก็เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้มีวงดนตรีขึ้นมา ครับก็รวมทั้งสิ้น6 ปีปีนี้ปีที่6ครับส่วนผลงานที่ผ่านมาก็มีที่ภาคภูมิใจก็คือในรายการชิงช้าสวรรค์นะครับในการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งก็ได้รับรางวัลนะครับรอบ8 ทีมนะครับในรายการในช่วงของชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์นะครับแล้วก็ในบทเพลงลูกทุ่งของคุณสุนารีราชสีมาแล้วก็คุณสิรินทานิยากร ครับแล้วก็ในรายการศึกชิงแชมป์ลูกทุ่งเงินล้านนะครับผ่านเข้ารอบ8 ทีม นะครับแล้วก็รายการ กาดสวนแก้วลูกทุ่งนะครับชิงถ้วยนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นะครับ
เอ่ยยายเฉยให้ ยอมสิ้นลมบวงสวงสองใคร เทพารักษ์ ร่มไทรอาคา อุ้มศพพานางน้องมา
ครับพวกเรานะครับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยานะก็มีความพร้อมนะครับผมฝึกซ้อมนะฮะเพื่อไปแสดงในงานตรุษจีนปีนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ มาร่วมชมการแสดงของพวกเรานะครับผมเป็นบทเพลงลูกทุ่งแท้ๆนะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านมารับชมและก็รับฟังผลงานเพลงจากพวกเรานะครับ
ก็วันที่ 29 มกราคมนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราเยอะๆด้วยนะครับ
อย่าลืมมาชมพวกเรากันเยอะๆนะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
แล้วมาสนุกด้วยกันนะครับ
มาสนุกสนานกับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเก้าเลี้ยววิทยาครับในวันที่ 29 มกราคม 2563 ที่เวทีใหญ่นะครับริมน้ำนะครับในงานตรุษจีนPAKNAMPHOปีนี้ครับ